อัพยอดขายได้ง่ายๆด้วย 3 คลิปแบบนี้ครับ ถ้าคุณอยากทำคลิปเพื่ออัพยอดขายใช่ไหมข้อที่ 1 คือให้โชว์สปิริตของคุณว่ากว่าสินค้าจะออกมา 1 อันเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้คือข้อที่ 1 นะอย่างเช่น กว่าจะออกมาเป็นสินค้าตัวนี้คุณได้ใส่ใจ ลงรายละเอียดอะไรบ้างทำไมถึงออกมาเป็นสินค้านี้ แรงบันดาลใจทำไมต้องทำสินค้านี้ และสินค้านี้คุณจะช่วยอะไรให้กับใครบ้างอย่างเงี้ย คุณจะอัพยอดขายได้จากการที่ทำคลิปแบบนี้ลงไปในช่อง เพื่อเป็นการแบบว่าโชว์สปิริตความตั้งใจของตัวเองในสินค้าด้วย ต่อมาข้อที่ 2 คือ ตอบคำถามเกี่ยวกับสินค้าของคุณด้วยความอิน แน่นอนว่าการที่คุณจะทำสินค้าอะไรออกมาก็ตาม อย่างของคิวไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์ หรืออย่างของคุณที่เป็นสินค้าเลยอย่างเงี้ย แน่นอนว่าเฮ้ยคุณต้องอินก่อนอยู่แล้ว คุณต้องรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยสินค้านี้เป็นมายังไงทำไมถึงออกมาเป็นสินค้าตัวนี้ เพราะฉะนั้นลองตอบปัญหาเกี่ยวกับสินค้านั้นด้วยความอินของคุณดู อย่างเช่นคิวอยากจะขายไมค์ใช่ปะคิวอาจจะบอกว่าไมค์ของคิวเสียงดีจริงไหมเสียงชัดจริงหรือเปล่า หรือใครเหมาะจะใช้ไมค์นี้บ้างคิวก็แค่มาตอบปัญหาเกี่ยวกับสินค้าของคิวเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ง่าย แล้วก็ใช้เวลาไม่นาน แถมนะ คนชอบด้วยเพราะว่ามันเป็นการตอบปัญหาเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าตัวนี้ของคุณเองเท่านั้นเอง เอาทริคนี้ไปใช้ ต่อมาข้อสุดท้ายคือ โชว์ผลลัพธ์ของจริงของลูกค้า ให้เห็นแบบคาตา ส่วนตัวคิวจะเรียกว่า testimonial เนาะ มันก็จะเป็นรีวิวจากลูกค้าเอ่ยรีวิวจากสินค้าของคุณเอ่ยว่าเฮ้ยใช้แล้วมันดีแค่ไหน ลูกศิษย์เรียนคอร์สนี้จบไปมันดีไหมมัน work ไหมผลลัพธ์เป็นยังไง หน้าตาที่ได้ออกมาเป็นยังไง คุณต้องมีหลักฐานให้เขาดูด้วย ไม่ใช่ว่าลูกค้าเขามาพูดอย่างเดียว แล้วไม่เห็นผลลัพธ์อะไรเลยแบบ พูดลอยๆก็ไม่ได้นะครับ ลูกค้าคุณใช้ครีมอย่างเงี้ยใช้ครีมของคุณไป เขาก็ต้องเห็นว่าเฮ้ยผลลัพธ์เป็นยังไง หน้ามันใสจริงไหมหรือว่ามันลดสิวลดรอยกระจ่างใสยังไงมันได้แค่ไหนอย่างเงี้ย คุณก็ต้องเอาหลักฐานมาโชว์ให้เห็นแบบคาตาแบบ real ๆนะ ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอย ไม่ต้องแบบดูเข้าถึงยากอะทำง่ายๆ สบายๆ แบบนี้บ้างก็ได้ นี่คือจะเป็น 3 คลิปที่จะอัพยอดขายให้กับคุณได้เป็นหลักแสน และคิวไม่ได้พูดลอยๆ เพราะคิวใช้จริงและลองทำมาแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้ หรือว่าเห็นว่า 3 ข้อนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของครูคิว Video Branding ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย